คอนโด โมนีค สุขุมวิท 64 กับห้องมุมสุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจในโครงการโมนีค สุขุมวิท หกสิบสี่ ซึ่งเป็นคอนโด Low Rise แปด ชั้น จากบริษัทอสังหาริมทรัพย์สัญชาติญี่ปุ่น ซังเคียวโฮม ตัวโครงการอยู่ใกล้กับ BTS ปุณณวิถี และทางด่วนสุขุมวิท หกสิบสอง ซึ่งการเดินทางสะดวกมากๆเลยครับ นอกจากบรรยากาศที่น่าอยู่แล้วนะครับ ที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สวนหย่อม ห้องฟิตเนส ห้องสมุด และบริการรถรับส่ง และห้องที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ เป็นห้องมุมสุดพิเศษ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ติดกับห้องอื่นครับ ห้องนี้เป็นแบบสองห้องนอน ขนาด สี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า ตารางเมตร อยู่ที่ชั้น สาม อาคาร B หน้าห้องหันทางทิศตะวันออก เมื่อเข้ามาแล้วจะพบห้องนั่งเล่นอยู่บริเวณนี้นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์และชั้นวางของให้ครบครับ และที่สำคัญปีกของตัวอาคารฝั่งนี้จะอยู่ตรงข้ามกับทางด่วน ทำให้ได้บรรยากาศที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากๆครับ ถัดมาเป็นห้องครัว ที่นี่เป็นครัวปิดนะครับ ซึ่งป้องกันกลิ่นเวลาทำกับข้าว มีตู้เย็น เตาไฟฟ้า และเครื่องดูดควันให้ครบครับ และห้องนอนเล็กจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ห้องนี้มีหน้าต่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับเด็ก หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกันครับต่อไปเป็นห้อง Master Bedroom มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และที่พิเศษสุดๆเลยก็คือ จากห้องนี้จะได้วิวสระว่ายน้ำแบบจัดเต็มนะครับ และบรรยากาศก็น่าอยู่มากๆด้วยในส่วนของห้องน้ำจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะมีการแบ่งห้องอาบน้ำและห้องสุขาออกจากกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับห้องห้องนี้ ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดคุณภาพในทำเลที่เดินทางสะดวก กับห้องที่มี layout ลงตัว ราคาไม่แพง และรวมจุดเด่นมากมายเอาไว้ในห้องห้องเดียว ห้องนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ